เราได้เรียนรู้มาว่า ทำงานหนัก แล้วเราจะได้ดี แต่ปรากฏว่าในยุคปัจจุบันนี้คนจำนวนมาก ทำงานหนักอย่างไม่น่าเชื่อหนักกว่าคนทุกยุคทุกสมัย แต่ชีวิตกลับไม่ได้ดีขึ้น ยิ่งทำ ยิ่ง เป็นทุกข์ขาดแคลนหนี้สินมากขึ้น วัยรุ่น จำนวนมากจบการศึกษามาแล้ว พอมาเห็นสภาพอย่างนี้ก็เริ่มรู้สึกเหนื่อยหน่ายท้อแท้ ไม่อยากจะใช้ชีวิต แบบนี้ต่อไป คนจำนวนมหาศาลมากต้องการทางเลือก เพราะว่าชีวิตเท่าที่ผ่านมาเท่าที่เห็นอยู่ มันเหนื่อยมันท้อมันมองไม่เห็นทางออกว่าเมื่อไหร่จะได้พัก ดังนั้นคนหลายๆคนก็ คิด อยากจะกลับบ้าน เพราะหลายๆคนก็ มีพื้นฐาน มาจากต่างจังหวัด เข้ามาในเมืองเพื่อตามหาฝัน แต่พอตามแล้วปรากฏว่าฝันนั้นไม่เป็นจริง สำหรับคนจำนวนไม่น้อยทีเดียว คนเหล่านี้อยากกลับบ้าน แต่การกลับบ้าน หลายๆครั้ง คนก็คิดไม่ออกว่าจะไปทำอะไร และ สิ่งหนึ่งที่คนมักจะไม่เข้าใจก็คือการคำว่ากลับบ้านเนี่ย มันไม่ได้หมายถึงการกลับไปทำไร่ทำนาแบบที่ปู่ย่าตายายเราทำ เท่านั้น เรากลับไปทำอย่างนั้นได้แต่เราจะไม่ทำอย่างนั้นแต่เราจะทำให้มันดีกว่านั้นทำให้พัฒนาไปได้ดีกว่านั้นก็ได้ ฉะนั้นการคำว่ากลับบ้าน มันจึงไม่ได้หมายความว่าการกลับไปทำไร่ทำนา มันจะทำอะไรก็ได้ทุกวันนี้ โลกเปลี่ยนไปเยอะมีระบบอินเทอร์เน็ตมีการขนส่งมีอะไรต่างๆมากมายคนจำนวนมากกลับไปทำธุรกิจทำอะไรที่บ้านของตัวเอง ซึ่ง มันลด ค่าเช่าลด ค่าใช้จ่ายในการเดินทาง ได้อยู่กับครอบครัวมากขึ้นได้แรงงานที่เป็นญาติพี่น้องเพื่อนฝูงมาทำงานด้วยกันสร้างธุรกิจสร้างอะไร ร่วมกันขึ้นมามากมายเลยทีเดียว ฉะนั้น บ้านในวันนี้ จึงไม่เหมือนบ้านในสมัยก่อน 50 ปีที่แล้วคำว่ากลับบ้านคือกลับไปสู่ความอดอยากยากจน กลับไปสู่ชีวิตที่มีโอกาสทางสังคมน้อยลง แต่ในวันนี้การกลับบ้าน คือการ กลับไปเป็นตัวของตัวเองคือการออกนอกกรอบหลัก เพื่อที่จะไปสร้าง โลกของตัวเองสร้างชีวิตใหม่ของตัวเองขึ้นมา ซึ่ง เราสามารถทำอะไรก็ได้ที่บ้านไม่ใช่แค่ทำนาทำไร่เท่านั้นเราทำได้เยอะกว่านั้นมากมายเลยทีเดียว แต่คนส่วนมากก็ยังขาดความมั่นใจ คิดไม่ออกว่าจะไปทำอะไรที่บ้าน เพราะมันมีความจำเก่าๆว่า กลับไปบ้านจะไปทำอะไร เพราะไม่มีงานให้ทำที่บ้าน คนจะคิดอย่างนั้นคิดว่าจะไปหางานทำ แต่จริงๆแล้วถ้าเราคิด ออกนอกกรอบที่เราเคยมี เราจะพบว่าอะไรต่างๆรอบตัวเราเป็นงานได้หมดเลย นี่คือ โอกาสที่ดีที่สุด นี่คือ โชคของคนในยุคนี้ ที่เราเกิดขึ้นมาในยุคที่มีโอกาสมากกว่าคนในยุคเก่าอย่างไม่น่าเชื่อ การกลับบ้านในวันนี้จึงไม่ใช่เรื่องของคนที่ล้มเหลวคนที่ไปไม่รอด แต่การกลับบ้านในวันนี้ก็คือเรื่องของคนที่อยากจะกลับไป สร้างจินตนาการสร้างนวัตกรรมในการมีชีวิตใหม่ ที่ดีกว่าเดิม เป็นอิสระมากกว่าเดิม เป็นตัวของตัวเอง และ ไม่ต้องเผชิญกับรถติด ไม่ต้องเครียดกับเจ้านาย เป็นตัวของตัวเอง ผมเห็นว่า คนรุ่นใหม่คิดได้เยอะมาก มีทางออกเยอะมาก ถ้าเราออกนอกกรอบได้ สิ่งที่น่าสนใจในวันนี้ก็คือมีกลุ่มคนรุ่นใหม่กลุ่มหนึ่ง ได้สร้าง นวัตกรรมการเรียนรู้แบบใหม่ขึ้นมา เขา สร้างหลักสูตรหนึ่งขึ้นมา ชื่อว่า Roots Incubation Program เป็นโปรแกรมเป็นหลักสูตรหนึ่งที่ เปิดโอกาสให้กับคนรุ่นใหม่เนี่ย ได้ เข้ามาเรียนรู้ก่อนที่จะกลับบ้าน สิ่งที่ผมสนใจมากในโปรแกรมนี้ก็คือ เขามีขั้นตอนในการสอนที่น่าสนใจ ขั้นตอนแรกเป็นการสอนในเรื่องของการให้รู้จักตัวเอง สอนให้เรารู้ว่าเรามีอะไรดี เรามีทุนอะไรบ้าง เราชอบอะไร อันเนี้ย เป็นทักษะหนึ่งที่โรงเรียนไม่เคยสอนเรา แต่หลักสูตรนี้เขาจะสอนเรื่องนี้ด้วย ต่อมาก็สอนในเรื่องของการ สร้างสรรค์อะไรใหม่ๆ การสร้างจินตนาการใหม่ การ มี ความคิดใหม่ขึ้นมา นอกจากนั้นก็ยังสอนเรื่องการสร้างผลิตภัณฑ์ การแปรรูปอะไรต่างๆ ที่มันอยู่บนพื้นฐานของความยั่งยืนที่จะทำให้เราอยู่ได้อย่างยั่งยืน แล้วก็ยังมีการสอนเกี่ยวกับการตลาด การ ทำ branding การอะไรต่างๆด้วย และ เหนือไปกว่านั้นก็คือสอนถึงการเป็น ผู้นำชุมชน ผู้นำชุมชนไม่ได้หมายถึงว่าจะต้องไปเป็น หัวหน้ากลุ่มนั่นหัวหน้ากลุ่มนี่หมายถึงการเป็นผู้นำทางความคิดในชุมชนด้วย ซึ่งผมคิดว่าอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมาก เพราะว่าในชุมชนในสังคมในโลกปัจจุบันเราขาดคนคิดใหม่ ฉะนั้นหลักสูตรนี้จะสอนสิ่งเหล่านี้ ซึ่งผมเห็นว่านี่คือการเตรียมตัวที่สำคัญมากสำหรับคนที่จะกลับบ้าน ถ้าเรากลับไปบ้านโดยมีทักษะมีความรู้ในด้านนี้อย่างพอเพียงแล้วเนี่ย ผมคิดว่าประเทศไทยจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างน่าทึ่ง จะเกิดนวัตกรรมทางความคิด เกิดนวัตกรรมในการใช้ชีวิต เกิดนวัตกรรมในการพัฒนารูปแบบต่างๆขึ้นมามากมายทีเดียว ฉะนั้น วันนี้หลายๆคนอาจจะคิดว่ารู้สึกแย่ มีโควิด มีสงคราม มีนั่นมีนี่ แต่ว่ามันอาจจะเป็นโอกาสดีของคนจำนวนไม่น้อยทีเดียว ที่จะกลับบ้าน เพื่อที่จะไปสร้างนวัตกรรมใหม่ สร้างชีวิตใหม่ ออกแบบชีวิตใหม่ เพื่อที่จะเป็นตัวของตัวเองอยู่อย่างภาคภูมิใจ Roots Incubation Program น่าสนใจมาก ก็เลยอยากจะให้ใครที่มีโอกาสได้ไปเรียนรู้เรื่องนี้ครับ ตอนนี้เขาเริ่มเปิดรับสมัครแล้ววันสุดท้ายก็คือวันที่ 12 พฤษภาคมปีนี้ น่าเรียนมากเพราะว่าสมัครเข้าไปเรียนได้ฟรี เรียนเฉพาะวันเสาร์เป็นเวลา 4 เดือนเต็ม ตั้งแต่กลางเดือนมิถุนาจนถึงกลางเดือนกรกฎาคม สนใจรายละเอียดให้เข้าไปดูใน Facebook ชื่อ Roots Incubation เพื่อที่จะเรียนรู้เพิ่มเติมได้